สบายดีพี่น้องป้องไป มื้อนี้เบ้ามันสิพาไปเลาะพี่น้องเอ้ย ไปเลาะไปกวดเวียกพี่น้อง ไปกวดเวียกไปกวดหน้าสนาม ไปเบิ่ง บ่อนเฮ็ดเวียกแน่อยู่แคมป์ต่างๆพี่น้อง นี่ออก เดินทางกำลังเดินทางกำลังเดินทาง ป่าไม้ธรรมชาติ งาม กำลังมาฮอด แคมป์ แดดครับพี่น้องเอ้ย กวดเวียกกวดเวียก สบายดีพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมา เบิ่งบอลเฮ็ดเวียก พี่น้องเอ้ยนี่ อยู่สนาม อยู่แคมป์นอก อยู่บนแคมป์ เฮ็ดเวียก หินพี่น้องนี่หิน หินเฮ็ดทางพี่น้องเอ้ย เด้ โอ้มีสายน้ำ อยู่ใกล้พี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้อง งามๆ พาพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง หินสต็อกพี่น้องเอ้ยไว้เฮ็ดทาง นี่อันนี้มัน เคิร์ฟเพิ่น แยกออก ก้อนเคิร์ฟที่ม้างออกจากทางเก่าพี่น้อง เพื่อสิเอาตัวใหม่มาใส่ พี่น้องอันนี้ก็เหล็ก เหล็กของเฮาย่านมันเกิดเมียง ย่านเกิดเมียงพี่น้อง ปกไว้ รถ เกต มิสุมิซิ นี่มัน คุมนั่นเลยพี่น้อง คุมตัวเพิ่นเฮ็ด สอดสายไฟพี่น้องเอ้ย เวลาต่อสายไฟบนสถานี รถเมล์ BRT เด้ทางในเมืองพี่น้อง มันก็หลาย สิเบิ่งเคิบ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็แม่นตีนเสาไฟพี่น้องเอ้ย ตีนเสาไฟ ตีนเสาไฟเยื้องทาง ตามตามทางให้เลยพี่น้อง เพิ่นล่อไว้นี่ วักหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ เพิ่นล่อเอาไว้ เฮามากวดอยู่ สนาม นี่ เพิ่นล่อไว้บักหลาย โอ้ยพี่น้อง อันนี้แม่น ที่เห็นอยู่นี่แม่นตีนเสาไฟเด้อพี่น้อง ตีนเสาไฟตัวนี้ก็บอน ใส่กาบ ยอเวลาติดตั้ง นี่น็อตหัน เวลาจับเอาเสาไฟมาตั้งฉัน ตีนเสาไฟเยื้องทางพี่น้องเอ้ย ทางในเมืองเด้ เพิ่นจะรอสำเร็จรูปแล้วเพิ่นเอาไป เด้ตัวนี้ก็ คุม ตัวบอล สอดสายไฟใส่พี่น้อง สอดสายไฟใส่ สถานีรถเมล์ สายไฟอยู่บนสถานีรถเมล์ BRT พี่น้อง นี่ก็แม่นนี่ เพิ่นสานไว้เหล็กตัวนี้ เวลาเพิ่นก็เอาไปเทเป็นคุม คือตัวนั้นนี่แบบต่างๆพี่น้อง แบบ แบบเพิ่น แบบหล่อ แบบหล่อต่างๆอยู่บนภูเฮาเฮ็ดเวียก สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เวียกงาน เราเห็นนี่ก็ ขี้ดินที่จกออก จาก บ่อนพวกเฮาเฮ็ดสถานีรถเมล์เฮาจกออกเนาะ จกออกเฮาก็มาสต็อกไว้อยู่นี่ เศษ เศษ เบตงต่างๆ พวกเฮา ขุดออก จากหน้าทางพี่น้อง จากบ่อนเฮ็ด อันนั้นในสถานีรถเมล์เด้พวกเฮาขุดอันนี้เคิร์ฟ เห็นอยู่ดิเคิร์ฟ พวกเฮาเอามาเมียนนี่ โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย เป็นก้อนบักใหญ่แยกออกบ่ธรรมดา สัวสิได้ทางพี่น้องเอ้ยเพื่อสิเฮ็ด บ่ง่าย นี่อันที่เห็นลายๆอยู่พี่น้องอันนี้มันก้อนเคิร์ฟพี่น้องเอ้ย เคิร์ฟ เพิ่นรอไว้นี่ เคิร์ฟเพิ่นสิไป กั้นเป็นช่องทางของรถเมล์แหละ เด้เพิ่นเฮ็ดไว้โห หลายเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่น เวียกงานเกี่ยวกับทาง รถเมล์ BRT ทางรถเมล์สายด่วน ในตัวเมืองเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาเบิ่ง การห่างหากะเกียมของพวกเฮา เกียมพร้อมเลย เฮ็ดสำเร็จรูปเฮ็ดสำเร็จรูปเรียบร้อยเลยจังเอาไปใช้พี่น้องเอ้ย ก่อนเคิร์ฟมีหลายขนาดเพิ่นออกแบบมา นี่ หลายที่เห็นอยู่นี่แหละ ป้ายมันพี่น้องแบบ นี่ โครงการ อยู่ทางข้างนี่เป็น เป็นหนองพี่น้องเอ้ยเป็นถ้ำ ธรรมชาติงามๆเลยธรรมชาติ พัดดีดี ลมพัดเย็นพี่น้องเอ้ย วันศิลพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนี่ท่อ สอดสายไฟ ฟุยยางอันนั้นพี่น้อง ฟุยยาง นี่รถ รถด้ามมันนี่ แก่หินพี่น้อง ฟอยปัดพี่น้อง ฟอยปัดทาง ก่อนที่ฉีดยางนะ เราต้องเอาตัวนี้ปัดก่อน เอาตัวนี้ปัดทางให้มันเกลี้ยงสะอาดแล้วเราจึง ฉีดยางกันซึมพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้นี่พี่น้องรถน้ำพี่น้อง รถน้ำ เบสคอตพี่น้องเอ้ย หินเบสคอตนี่ เปิดกาเกียมไว้สต็อกไว้อยู่นี่ ทางในเมืองพี่น้องทางในเมือง นครหลวง เวียงจันทน์ มื้อนี้ มื้อนี้ได้มากวดเวียก น้องเอ้ยนี่อ้อม อัน สังกะสีสีเขียวนี่พี่น้องเป็นสถานีรถเมล์ BRT พี่น้อง รถเมล์สายด่วนพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นกำลังก่อสร้างกันนี่ นี่แหละ ที่พวกเฮาเฮ็ดอยู่นี่เขาว่าเส้นทางรถเมล์สีเขียวบ่รถเมล์ด่วนนี่พี่น้องเอ้ย ทุกๆแปดนาทีบ่เพิ่นว่าจะมีรถเมล์นี่แล่น กลับไปกลับมาเนาะในสายทางที่เพิ่นกำหนดไว้นี่นะก่อสร้างนี่บ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ย พวกเฮาก็แอมไว้ เพื่อบ่ให้ คนเห็นว่าบ่เฮาเฮ็ดหยังอะนะมันจัง งามหูงามตาเด้นี่ แต่ไกลเด้พี่น้องเอ้ยยาว สถานีมัน เอายังสิไปเบิ่งหลายจุดอยู่พี่น้องเอ้ยเอา ท้องฟ้าสวยงามขนาดมันนี่ ท้องฟ้าสวยงามอยู่นครหลวงพี่น้องอยู่นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเมืองเอกของประเทศลาวเลยเพิ่นว่า นี่ละ บ่อนบุญธาตุหลวงแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ละว่าแถวบุญธาตุหลวงนะมันอยู่นครหลวงนี่ละ เส้นทางตัวนี้ก็สิแม่น นี่นี่กำลังก่อสร้างพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดตัวนี้เพิ่นเทฟุตติ้งเรียบร้อยเลยพี่น้อง เพิ่นท่าแต่เอามาติดตั้งใส่กับสถานีคือกันที่เฮาเห็น อันนี้ก็ ไฟเมียบๆอยู่พี่น้องไฟสีเหลืองเตือนให้ลดผ่อนความไวลงนี่ นี่ก็แม่นคือกันนี่ก็สถานีหนึ่งอีกพี่น้อง นี่ แม่นนี่เพิ่นเทแล้วนี่ เป็น เขาเอิ้นฟุตติ้ง ตีน ต่อหม้อมันบ่พี่น้องหรือว่าใดๆเนาะซับอันนั้นข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ละเอียดปานใดได้อันเว้าพยายามบ่ถูกตอนนั้นก็ยังมีอีกทางหน้านี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ยนี่นี่ก็ ก่อสร้างกันนี่ก็สถานีนึงอีกนี่เป็นจุดเป็นจุด นี่ เพิ่นว่าระยะทางอัน แต่ประตูไชอันหามอซอนะพี่น้องหาดงโดกโรงเรียนดงโดกที่เฮาคุ้นหูกันได้ฮู้จักกัน มีแต่เก้าลักหนึ่งได้เพิ่นว่า แต่ว่าอันนี้ก็มีสิบเก้าจุด โอ้เพิ่นเฮ็ดกันรู้ว่าหลายได้เนาะบ่อนรอท่ารถเมล์พี่น้องเอ้ยคันเว้าศัพท์บ้านเฮาก็ได้ เขาเอิ้น bus station บ่คันภาษาอังกฤษหรือว่าแนวใด เนาะอันนี้มันบ่อนรอท่ารถเมล์แหละ สถานีสถานีรถเมล์กำลังก่อสร้างพี่น้องเอ้ย รถเมล์ สายด่วน นี่ตัวนี้ก็แม่นอีกพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นนี่กันนี่ครับก่อสร้างนี่ เป็นช่วงเป็นช่วงพี่น้องเอ้ย ทั้งหมดแต่อนุสาวรีย์พี่น้องแต่อนุสาวรีย์หรือว่าประตูไช หาดงโดกพี่น้องหรือว่าโรงเรียนมอซอนะที่พี่น้องฮู้กันนะโรงเรียนมหาลัยนะพี่น้อง สิบเก้าจุดบ่เพิ่นว่า แต่อนุสาวรีย์เด้แต่ประตูไชมาหา โรงเรียนมอซอดงโดกเฮาได้สิบเก้าบ่อนสิบเก้าสถานีพี่น้องเอ้ย หลายเติบอยู่ได้ ระยะทางก็คือว่าบ่ได้ไกลปานใดเนาะ หมดเลยพี่น้องครับเลย แคมแคม ลงรถก่อนพี่น้องนี่ มากวดอีกแคม นี่ มาเบิ่งเวียกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ก็แม่น จุดหนึ่งอีก นี่ พวกเรามีหลายบ่อนเลยย้ายกันอยู่พี่น้องเอ้ย แคม ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นสายไฟพี่น้องเอ้ย นี่ สายไฟเมื่อนี้เพิ่นบ่ได้ออกเวียกมื้อนี้ วันศีลเพิ่นพัก เวียก รถลากพี่น้องเอ้ย นี่ รถลาก ดาม จุดหนึ่งอีกตัวนี้ก็ มีหลายจุดพี่น้องมีหลายบอน อันนี้มัน แคมป์ ที่ ก่อสร้างทางในเมืองเขา เขาจะ ปั่นกันอยู่เป็นจุดเป็นบ่อนพี่น้องเลยเพื่อสะดวกสบายในการก่อสร้าง ให้มันเหมาะ บ่อนใดมีพื้นที่ของเขา ก็จัดกันใส่ เพิ่นรอเพิ่นรอ แดดแดดแจ่มขนาดพี่น้องเอ้ยตีนเสา หลายพี่น้อง แดดแดดแจ่มขนาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นรอ มีหยังนี่เขาเอิ้นหยังนี่ แบบตีนเสาบ่ เด้ตีนเสา แบบตีนเสา ตีนเสา หลายพี่น้อง หลายเด้อพี่น้องนี่มีหลายแบบพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน งามแฮงพี่น้องเลยอ๋อเป็นก้อนเลียดสับลาบอยู่ นี่อันนี้คือ ที่พวกเราห่างหากะเกียม เกียมเฮ็ดทางในเมืองอะไรพี่น้อง เป็นเคิร์ฟ รอไว้ ทางรถเมล์สายด่วนพี่น้องเอ้ย โครงการยืนยงทางในเมืองนี่ แบบนี้แหละฟ้า ฟ้าแดดแห้ง ท้องฟ้างาม ห้องน้ำนี่ ห้องน้ำ ขนาดหนึ่งเมตร เพิ่นเฮ็ด เนาะ อันนี้ วันนี้พี่น้องเอ้ยมากวดอีกแล้วกลับแล้วบัดนี้